สวัสดีครับ วันนี้วัน ศุกร์ที่สี่นะ เดือนสอง อันนี้มีหุ้นไม่เต็มบาทหลายตัวแล้วก็มีหุ้น เอ่อ IRPC BCPG นะ สวยนะครับ อันนี้ไม่มีคนถามมา อ่า หลายคนนะที่เกิดชื่อสามคน ชื่อ คุณจ้อย คุณ น้ำมนต์คุณตองเนี่ย ถามมาว่า เออ กราฟมันเชื่อได้ไหม แล้วก็น้ำมนต์ ถามว่าอะไรนะ เอ่อถ้าพอร์ตห้าหมื่นสองแสนเนี่ยควรจะต้องจ่ายเงินค่าอะไรนะ TradingView หรือเปล่าอันนี้ แล้วก็จากเมื่อเอาสองแสนจะเป็นล้านนึงเป็นไปได้ไหม แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะที่ถามมาบอกว่า ใช้กราฟมันทำเป็นแบบ วี ไอ ได้ไหม แทนพื้นฐาน จริงมันก็ได้นะครับ แต่เราไม่ได้ดูพื้นฐาน เราไม่รู้นะมันจะ growth จากไหน เรา เราก็ใช้กราฟ week เงี้ย โอเค ไม่เป็นไรนี้ตอบทีหลังแล้วกัน อืม จริงๆมากราฟมันก็ทำได้หมดแหละ แต่มันน่าเชื่อถือหรือเปล่า ผมก็ตอบว่ามันแล้วแต่คนมองแล้วกันนะ ถ้ามันทำเงินได้ก็ก็เชื่อมันไปนะครับ <laughs> แค่นั้นเอง เอาโอเคมาดู AQUA อันนี้ AQUA นะครับ ถึงมันมีข่าวนะจริงๆอ่ะ ชอบมามีคน เขียนถามเรื่องเลยว่ามันเพิ่มอะไรเงี้ยเพิ่มทุนอันนี้จริงๆผมไม่ผมไม่ทราบจริงนะ ผมไม่เคยอ่าน แล้วผมก็ไม่ได้สนใจเลยนะครับ มีคนบอกว่าอ้าวแล้วจะเล่นยังไง ก็คือเล่นอย่างนี้แหละครับ ไม่เคยดูผลประกอบการ ไม่เคยดูอ่าน ไม่เคยอ่านข่าว ไม่เคยทำอะไรสักอย่าง นึกออกไหมครับ นี่คือเพียวเทคนิคของแท้นะ ยังมีคนหลายคนนะ น่าจะเป็นคุณลุงฉลกนะ ลองไปดูนะ เป็นผมว่าเพียวเทคนิคพันเปอร์เซ็นต์นะ ถามชื่อไปก็ยังไม่รู้จักชื่อหุ้นเลย อย่างคุณถามอะไรนะ สวัสดิ์อย่างเงี้ย ผมจำไม่ได้นานแล้วนะ ผมเคยฟังแกมีคนมีคนถามมาสวัสดิ์แกบอกหุ้นอะไร ไม่รู้จัก โอ้โหเป็นไงฮะ นี่คือเพียวเทคนิค แกดูกราฟอย่างเดียวนะ แล้วแกก็สุดยอดมากนะครับ แต่ตอนหลังก็ อ่าไม่ค่อยได้ตามแกแล้วนะครับ แกเก่งนะ คุณชอบคุณลองไปดูแกนะครับ ผมว่า ในเมืองไทยมีไม่กี่คนหรอกนะที่เก่งขนาดนี้นะ โอเคก็ดูนะครับ AQUA เนี่ยดู week ขวา week นะซ้าย day ดูดีๆนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะฮะ ขวาดูตรงนี้นะครับ day กับ week เนี่ย อ่า week เนี่ย ลงเหมือนจะยังสุดหรือเปล่าจอบไม่ได้นะ แต่ทรงอย่างเงี้ยโอเคนะ ผมยังคิดว่า คุณดูจากทางซ้ายไปทางขวาเนี่ยมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ week นะครับ แต่มัน จบอย่างไม่รู้นะครับ ตอบไม่ได้จริงๆ ตรงเนี้ยมันแนวรับสุดท้ายมันเอาอยู่นะหกสิบสอง พอดีนะแย่มานิดนึงแต่มันปิดหกสิบหกตรงนี้ก็อันหนึ่งนะ ผมว่าถ้ามันยาวไปตรงนี้ห้าสิบต้องหลุดมาก็คือตอนที่เพิ่มทุนนั่นแหละห้าสิบ มีเสียงหมาเห่านิดนึงนะครับ ชื่อไทนี่ แต่ตัวไม่ไทนี่เลยนะครับ อ่าการนี้ก็ลองดู ว่า เนี่ยมันยังบอกไม่ได้แต่ทรงอย่างเงี้ยดู อาร์ เอส ไอ ดูอะไรเงี้ย week โอเคนะครับ ใน day เนี่ยข้อเสียนะ วันนี้ดันเป็นแท่งแดงนะ แต่ก็ยังโอเคอยู่นะ แต่วันนี้แท่งเขียว จะนั่นมากนะ สวยมาก อาจจะวิ่งขึ้นไปข้างบนได้นะครับ อันนี้ก็ถ้าใครมีอยู่ก็ ก็รอ มันไปนะ คุณตีเทรน trend line เนี่ยไม่มีอะไรไงก็เรียก trend line โง่ๆนะครับ ไม่มีไม่รู้อะไรก็ตีเทรนไว้ก่อน หลุดตรงนี้ก็คุณก็ขายไปไม่มีอะไรนะทำตามระบบ โยน ขายทิ้งเสร็จก็ไม่เป็นไรก็เด้งใส่หน้าก็ช่างมัน ก็เป็นเรื่องปกติ มันไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ แต่เพียงแต่ว่าเราใช้พวกเนี้ยบอกว่า มันน่าจะจบตรงนี้ โอกาสมันมันก็เยอะนะ ถ้าคุณใช้ไปนานๆคุณจะเข้าใจเองว่าหรือคุณจะใช้ไฟโบนัชชีอะไรเงี้ย ลองดูนะอันนี้ผมว่าทรงไม่ได้แย่นะ อืม อันนี้มีคนถามมาหลายวันแล้วนะแต่ AQUA แต่ผมไม่ได้ไม่ได้พูดไงเมื่อวานผมก็ไม่ได้ทำไม่ทำมาสองวันแล้วมั้ง อ่า ลองดูอันนี้ผมว่าไม่ได้แย่ มาถาม B เนี่ย B อ่ะวันนั้นเนี่ยที่บอกว่าหลุดตรงนี้เลิกเล่นทุกอย่างเนี่ยเจ็ดสิบห้านะหลุดลงมามันหลุดเจ็ดสิบห้าจริงนะฮะลงมาถึงอะไร เจ็ดสิบสอง ก็สามช่องก็ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เด้งใส่ อันนี้ลงมาที่นี่อีกแล้วเป็นแนวรับ แต่ตรงเนี้ยถ้าดูทางเทคนิคตรงนี้ก็เป็นแนวรับอันหนึ่งนะครับ แต่จริงๆตรงเนี้ยมันเปลี่ยนไปตรงนี้แล้วนะครับ ย้ายหลุดโลคือดูวีก็ได้นะ หลุดตรงนี้จบ แต่มันอย่างที่ผมบอกนะ อ่าหุ้นปั่นอย่างพวกนี้คือหุ้นปั่นไม่เต็มบาทเนี่ย การที่เขาจะทำให้ไปซ้ายไปขวาไปขึ้นไปลง มันทำได้หมดไงมันไม่มีใครมายุ่งกับเขา เราก็ อะไรเขาเรียกว่าอะไร บังคับได้ระดับหนึ่งแบบเราดูกราฟ แต่เราก็ต้องเชื่อเขา แต่เวลามันเปลี่ยนไม่ไม่ใช่อย่างที่เราคิด นึกออกไหมครับ มันก็ เราต้องเปลี่ยนสถานะ เราจะเปลี่ยนไวกว่า อย่างเช่นอย่างง่ายๆใน day day นะครับ ถ้าเป็นณวันนี้นะ เป็นหุ้นเซ็ตห้าสิบนะครับ ลงมาอย่างเงี้ยไม่มีกลับขึ้นไปแล้วนะครับ ยากมาก ทุกสังเกตนะเวลาหลุดเนี่ยหลุด low แล้วราคาเหมือนกันทำ high ก็จะทำขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าอย่างที่บอกประจำนะ เล่นหุ้นตัวใหญ่เซ็ตห้าสิบมีสี่เส้า เราก็คือย่อย เมาแล้วก็เมารายใหญ่ก็เป็นอะไรเงี้ยแล้วก็กองทุน prop trade ฝรั่ง มันจะมีสี่คนดึงกันไงนึกออกไหมฮะดึงเหมือนกุนเอามาชักเย่อสี่มุมอะ โอกาสที่มันจะชัยชนะ มันก็ต้องคนนั้นต้องแรงเยอะจริงๆ แต่ถ้าเป็นหุ้นปั่นไม่ใช่อะ มีดึงเหมือนเล่นกันเด็กๆเอาช้างดึงกับคนอย่างนั้นนะช้างเขาก็เป็นรายใหญ่ นึกออกไหมครับ ไอ้ไม่ใช่รายใหญ่เจ้ามือ เราก็สู้เขาลำบากไง อย่างเงี้ยถ้ามันลงมาเป็นถ้าเป็นหุ้นเซ็ตห้าสิบแบบส่วนใหญ่ไม่รอดแล้วลงต่อไปเรื่อยๆนะครับคุณลองมาสังเกตดูนะเวลาขึ้น high ก็เหมือนกัน อย่าง เค ที ซี ผมบอกมันก่อนสองวันก่อน ไม่ต้องไปกลัวขึ้นไปสองบาท ห้าสิบใช่ไหมฮะ อีกตั้งห้าเปอร์เซ็นต์ในวันนั้น แต่วันนี้ไม่ไม่รู้นะวันนี้วันนี้อาจจะติดลบนะ ไม่ต้องตัวใหญ่ๆไม่ต้องกลัวนะ ถ้ามันทำ high มันก็จะทำไปเรื่อยๆ เนี่ย อ่าทางให้ดีก็คือจะผมจะบอกว่าก็เล่นหุ้นใหญ่ หุ้นปั่นก็พยายามมาเผาหน่อย นะครับ เนี่ยถ้าหลุดตรงนี้ไปนะครับเจ็ดสิบสองก็เลิกแต่ ทรงอย่างเงี้ยบอกไม่ได้นะ volume แห้งมากภาษาเขาเรียกอะไร คือแห้งอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะ รอให้มันมี volume มาก่อนแล้วค่อยมาดูนะมีอันนี้มีคนถามมานานแล้วสองวันแล้วมั้งสองสามวันแล้วครับ เนี่ยก็เป็นแนวรับสุดท้ายนะครับ AJA ถามว่าดีไหมยังดีกว่าตัวเมื่อกี้นะแต่ก่อนผมเคยบอกประจำนะผมชอบ B มากกว่าแต่ตอนเนี้ย B ทรงไม่ดีแล้วฮะ AJA ทรงดีกว่าไม่ใช่ดีกว่านะดีกว่า B นะครับแต่ไม่ใช่สวยมากนะ เดี๋ยวผมจะบอกพวกนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่โอเคเลยแหละ เนี่ยทรงเนี้ยแต่เห็นไหมแท่งแดงใหญ่แล้วก็ไม่ดีอ่ะตรงเนี้ยตรงนี้ก็ ถ้าอาทิตย์หน้าให้เขียวสักขนาดเนี้ยหกสิบเจ็ด หกสิบแปดเนี่ยสวยเลยแต่ แต่ volume เขาก็เออเออมันก็มี volume เหมือนกันนะสิบประมาณสิบวันก่อนนะสังเกตไหมเขาจะเล่นแค่วันเดียวสองวันเลิกเลยอย่างนี้มันลำบากนะครับ คือเราเดาไม่ได้อะลากขึ้นไปแล้วก็ทำไส้อะไร เข็มฉีดยาแล้วก็ร่วงลงมา แต่เนี้ยถ้าโอกาสจะไปก่อนเป็นผมนะถ้าผมให้เลือกระหว่าง B กับ AJA นะครับผมเลือก AJA นะดูถ้ามันจะไปจะไปก่อนแต่หลุดตรงนี้คุณเลิกนะ ห้าสิบสามนะครับตรงนี้จะเป็นแนวรับแนวต้าน แนวรับห้าสิบเก้าก่อน ตรงนี้ก็สำคัญนะครับมีแนวหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเท่าห้าหกครั้งนะแต่ตรงนั้นก็สำคัญถ้าหลุดลงมาเนี่ยตรงนี้นะครับห้าสิบสาม ถ้าหลุดห้าสิบสามไปเนี่ยนะครับโยนทุกอย่างทิ้งเลิกไม่มีอะไรเนี่ยเล่นหุ้นปั่นต้องคัดรอนนะครับไม่มีถือนะครับรอชัดถือว่าจะกลับ ตัวนี้สวยนะครับ JSP แต่ที่ผมบอกเคยบอกว่ามันเกิด divergence เห็นไหม เกิดสองครั้งคราวเนี่ย อ่าตรงนี้มันมีไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้นะ pinpoint คือว่า มันเกิด divergence แล้ว ครั้งเนี้ยตอนนี้เกิดนะครับ ประมาณคิดว่า อืมเดี๋ยวผมเอาให้ชัวร์ผมตีนะครับ เกิดแล้วเกิดนิดนึง แต่มันมันเกิดวันนี้ที่อย่างที่บอกนะเกิด divergence convergence ไม่จำเป็นต้องลงนะมันเตือนว่าเฮ้ยคุณเยอะไปแล้วนะคุณเบาๆมือหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือขายมากไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันเนี้ยอย่างนี้นะครับมันจะเคลียร์ divergence ได้นะครับถ้ามันจะขึ้นไปประมาณผมเดาอะนะหนึ่งบาทหกตังค์ห้าตังค์ระวังนะครับ มันผิดสังเกตตรง volume มันมาเนี่ยสองแท่ง แต่อันนี้คือหุ้นปั่นนะอันนี้ตัวพ่อนะปั่นนะครับไม่ไม่ใช่หุ้น มันมันเป็นหุ้นสำเพ็งใช่ไหมที่ที่ทำ ไม่ไม่แน่ใจนะ คือ คุณดูพฤติกรรมดูก็รู้ว่าหุ้นดีๆก็ไม่มาอย่างนี้หรอกครับ ครับผมก็ไม่เคยซื้อตัวนี้แต่มีคนถามมาหลายครั้งนานๆก็พูดทีนะเนี่ย ถ้ามันไปบาทห้าตังค์ผมเดานะมันจะเคลียร์เนี่ยมันจะทุกอย่าง แล้วเคลียร์อันนี้เกิดอะไรขึ้นในวันนะครับ มันจะขึ้นไปถึงระดับหนึ่งแล้วมันก็จะร่วงลงมาคือการปรับฐานแล้วคราวนี้จะขึ้นใหม่ก็จะแรง แต่ถ้ามันทำไม่ได้เนี่ยผมก็ คิดว่า ถ้าเจ้าเขาจะเอาลงก็คงน่าจะลงเละเทะแต่อันนี้ไม่ได้จริงๆนะว่ามันเกิดแล้วอะแต่การที่จะเคลียร์ divergence ตรงนี้ง่ายมาก นิดเดียวเอง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยากเลยผมว่าเขาใช้เงินไม่เท่าไหร่อะลากขึ้นไปเนี่ยสักห้าบาทห้าห้าตังค์หกตังค์ อาร์ เอส ไอ ก็เคลียร์แหละตรงนี้ก็ถูกตรงนี้ก็คือก็สบายก็โล่งแต่มันติดตรงที่ weak นะครับขวามือ ชันมหาโจรเลยนะครับเนี่ย ลำบากมากเนี่ยตีอย่างเงี้ย เนี่ยหลุดตรงเนี้ยโอ้โหมันจริงๆแป๊บเดียวหลุดเลยนะ สมมติว่าอาทิตย์หน้าประมาณ แปดสิบห้าตังค์เอาเยอะเหมือนกันนะ โอเคถ้าถ้ามีอยู่ก็ trend line เนี่ยเอาไว้ ช่วยไว้แต่มันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะสังเกตไหมถ้ามันจะขึ้นนะครับอ่าเลื่อนมามันก็จะไปอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะไม่หลุดตรงนี้นะครับแต่พอความชันเปลี่ยนคุณต้องตีเปลี่ยนนะ เนี่ยตอนนี้ความชันมันต้องตีอย่างเส้นนี้แล้วนะครับ เนี่ย เออ เนี่ย เส้นนี้ลองดูนะครับ แต่แต่ตัวนี้ทรงสวยแต่เสี่ยงมากถ้าเขาจะให้หยุดตรงนี้ก็หยุดแต่ไม่รู้สิผมคิดว่า volume มันมันมัน support มันใช้ดีอะ จับไว้นะครับเล่นๆหลุด trend line เส้นนี้เลิก ไม่มีเหตุผลที่อยู่ต่อนะเราไม่ เราจะต้อง save เงินต้นไว้นะครับ ถ้าว่ามันมันมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดแล้วมันเราขายแล้วมันเด้งใส่ก็ไม่เป็นไรเรายังมีเงินต้นเหลือนึกออกไหมฮะแต่ถ้าเราไม่ขายแล้วมันดันลงอย่างที่เราคิด ถามว่าลงไปไหน จุดแรกตรงนี้นะฮะ นี่ แปดสิบหกเยอะไหมครับตรงเนี้ยแปดสิบสาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากข้างบนไม่ใช่พูดเล่นๆนะคุณมีล้านหนึ่งสมมติ ลงมาถึงเนี่ย คุณเหลือแปด แปดแสนนะ แล้วเวลาพวกนี้ลงนะครับ ยิ่งกว่าจรวด ที่เขายิงไปนอกโลกเลยนะฮะ ปั๊บเดียวอะถึงเลย มันไม่มีคนรับนะครับดูลองระวังนะ PF PF เนี่ยอันนี้ผมก็ชอบนะเพียงแต่ว่าผมให้ให้ ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันผมคิดว่ามันมีอะไรแปลกๆนะอันนี้จากประสบการณ์นะอันนี้มันกราฟมันไม่ได้บอกอะไรหรอกเพียงแต่ว่า มันพยายามจะเลี้ยงตัวดูวีคนะครับเลี้ยงมานานมากแล้วผมให้ดูนั่นแล้วกัน volume profile นะเนี่ยสังเกตไหม อ้าวให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ สองปีที่ผ่านมา เขาอยู่ตรงเนี้ย มีสองกองนะเขาเขาเขาเก็บตรงเนี้ยนึกออกไหมครับที่หกสิบสองตังค์หกสิบเอ็ด อันนี้นี่ e-finance ไม่มีนะครับ เนี่ยที่เท TradingView เขาใช้ดีๆเพราะว่าบางคนก็ชอบตรงนี้เนี่ยเขายอมจ่าย ปีละ ห้าพันเนี่ยเพื่อเพื่ออันนี้เดียวเฉพาะนะผมก็แรกๆก็ใช้หลังๆไม่ได้ใช้ละ เนี่ยตรงเนี้ยเขาเก็บมาเยอะสามสิบเจ็ดกองเนี่ยเวลาถ้าเขาจะขึ้นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย volume profile นะ แนวต้านอยากอยู่ตรงนี้นะเก้าสิบเจ็ด ถ้าหกสิบเจ็ด หกสิบเอ็ดเนี่ยมันมันอยู่ได้ทะลุ ตรงปลายตรงเนี้ยถ้าทะลุนี้ไปนะครับสังเกตไหมจะไม่มี volume แล้วไม่มีคนซื้อขายจะวิ่งแรงมากอันนี้ก็เป็นการ bet อย่างหนึ่งนะว่า มันก็ดีกว่าคุณไม่เข้าบ่อนนะครับถ้าคุณคิดว่าจะขึ้นเนี่ยคุณอาจจะซื้อตรงนี้ก็ได้ แต่จุด cut loss อยู่ตรงไหน แค่นี้เองห้าสิบเอ็ดตังค์นะครับ ห้าตังค์นั่นเองโอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ห้าตังค์ห้าตังค์ แต่มันตัวละห้าสิบ ก็คูณสองก็สิบเปอร์เซ็นต์จากตรงนี้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะ หลุดโยนทิ้งแล้วคุณไปรับข้างล่างแค่นั้นเอง สามสิบเจ็ด หรือ trend line อย่างเงี้ยมีอยู่นะผมคิดว่าเขาเก็บของเพื่อจะทำอะไรบางอย่างเพื่อจะนะอันนี้เราไม่อันนี้เป็นการคาดเดานะคือไอการใช้กราฟเนี่ยมันไม่ได้บอกหรอกว่า มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดแต่เราต้องคิดไว้ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้หนึ่ง มันขึ้นเราจะทำไงต่อเราซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่ถ้ามันลงเราจะทำยังไงเราแค่คิดเผื่อไว้นึกออกไหมฮะไม่ใช่ว่าคุณอยู่ซื้ออ้าวคุณซื้อแค่ร้อยหนึ่ง แล้วก็ปล่อยมันไป คุณไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วถ้ามันมันลงมาคุณจะทำไงคุณจะซื้อเพิ่มหรือคุณจะขายทิ้ง ตัดแขนตัดขาทิ้งหรือถ้าจะขึ้นไปจะซื้อเพิ่มหรือจะขายเลยจะขายกี่เปอร์เซ็นต์ พวกนี้มันเป็นกระบวนการที่ต้องคิดทุกครั้งที่ผมซื้อผมคิดหมดนะฮะ คิดในใจแล้วก็เป็นแผนการที่จะต้องทำทุกครั้ง หุ้นปั่นอย่างเงี้ย อุ้ยเอ้ยโทษที โอ้ยพูดมาตั้งนาน อันนี้มันเมตา โอ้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 โทษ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 เมตาเมตาเมตา เออ อ้าว เฮ้ย เฮ้ยกราฟมันสวยนะพอเปลี่ยนนะผมขอโทษทีมันเมื่อกี้เมตา อ่ะ ผมก็ยังงงๆเอ๊ะราคาไม่เท่ากันนี่ นี่ นี่นะครับโอ้ยอย่างนี้ ถ้าส่งวีคอย่างเงี้ยสวยแล้ว ใช้ได้เลยนะครับรูอย่างเงี้ยอย่าให้ทะลุตรงนี้นะอ่าอย่างนี้แล้วกัน ผมบอกได้คำเดียวว่าถ้าทะลุตรงนี้มีเฮนะ ที่เขาเรียกไปดวงจันทร์หกสิบเอ็ด ทะลุหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้เนี่ยมันคืออย่างนี้นะมันอยู่ในกรอบสามเหลี่ยม ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับในสัปดาห์เนี่ย วันที่ สิบเอ็ดเมษายนสงกรานต์พอดี มันจะต้องเลือกทาง เหมือนคุณวิ่งไปอ่ะจะเลือกขึ้นเลือกลงถ้าลงก็คือตรงนี้นะ อ่ะลง หรือขึ้นแค่นี้เองครับถ้าไม่ทำอะไรเลยนะสิบเอ็ดเมษายนจะเป็นนะสงกรานต์พอดีแต่ถ้าจะเลือกทางตรงไหนระหว่างนี้จะเลือกได้หมดแหละ แต่บางทีเจ้ามือเขาโหดเขาทำให้เรา อ่าหมดความอดทนนึกออกไหมเวลาเล่นหุ้นเนี่ยเจ้ามือเขารอได้ เงินเขาไม่ไม่เน่าค่ะแต่เงินรายย่อยเน่าชอบจะเอาไปใช้ก่อน เขาจะบังคับให้สุดสุดสุดทางเนี่ย แล้วเขาก็จะ เฉลยวันนั้นแหละ แต่ระหว่างทางเนี่ยรายย่อยหายหมดแล้วแหละถ้าเขาจะสมมติเขาจะเอาขึ้นใช่ไหมเขาจะมีอะไรมาทำให้รายย่อยขายของออกก่อน นึกออกไหมครับ เหมือนคุณไปดูแจ๊สดิ อะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาจะเอาของนี่เขาตบแบบเหมือนกับตบแล้วก็ทืบซ้ำอ่ะเอาให้จมดินเนี่ยเขาจะได้ของแล้วรายย่อยก็แห่กันขาย คือเป็นนิสัยของเจ้ามือ ก็จะว่าเขาไม่ได้นะฮะตลาดหุ้นไม่ใช่การกุศล เขาไม่ได้มาให้มาจ่ายคุณก็ไปด่าเขามีคนถามว่าโอ้โหเล่นโหดก็ก็โหดแล้วจะไปเล่นทำไมล่ะครับถ้าคุณไม่มีความสามารถพอคุณไม่ต้องเล่น แจ๊สอย่างเงี้ย นะเวลาได้เงินมันได้เยอะนะ ถ้ามีความสามารถก็เล่นไปนะครับ มันไม่ใช่จะไม่ใช่ เอ็น จี โอ ไม่ใช่วัดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ เสียก็บ่นๆนิดหน่อยอย่าไปด่าเขาเลยนะครับ อ่าเนี่ยถ้าทะลุไปก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่านะอ่าผมย่อให้ดูนะ เออมันเหมือนมีแนวโน้มมันจะไปนะ แต่อย่างเงี้ยสังเกตไหมมันเหมือนจะเกิด divergence เล็กๆนะแต่ยังอันนี้ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่นะ ไม่เหมือน JSP อ่ะ JSP ก็เกิดแต่อันเนี้ยมันไม่ได้เกิดทำ high ยอดไงแล้วอันเนี้ยใช่อันเนี้ยอันนี้เกิด divergence หนึ่งครั้งตรงนี้ยังไม่ได้เกิดโอเคอันนี้รองรับได้ volume เขาเริ่มมาเห็นสังเกตไหมเริ่มมาตั้งแต่วันที่สิบสามธันวา week นะเป็น week นะครับมาเรื่อยๆเลย ลองดูนะตัวนี้เป็นหุ้นพื้นฐานนะครับอย่างที่ผมบอกผมก็เล่นบาทกว่านะแล้วผมก็ไม่ได้เคยมองอีกเลย คือหุ้นอสังหา มี เอส ซี ที่เล่นอยู่ตัวเดียวนะฮะ แล้วก็ แอล เอช ก็นานๆทีผม เอส ซี อะนะ เป็นหุ้นดีนะครับ เราไม่ต้องดูนะใครเป็นเจ้าของเนี่ยมันมันไม่เกี่ยวนะ คือใครเจ้าของก็ได้ถึงแม้คุณจะไม่ชอบเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันทำเงินให้คุณคุณก็เล่นไปเถอะ อ่ามาลองดู เจ ที เอส อันนี้ไม่เกี่ยวหมดแล้วไอ้ไม่ใช่มี IRPC อ่า IRPC เนี่ย ทรงอย่างเงี้ยนะครับผมแนะนำเลยนะยังไงคุณก็ต้องซื้อ เคยบอกไปหลายครั้งนะครับ เนี่ยคุณดูนะแนวต้านเขาเนี่ย ตรงนี้เขาเริ่มมาใหม่แล้วนะ เนี่ยพอดูไปเนี่ยมันไม่มีเหตุผลอะไรเพราะมันทำตรงนี้แล้วนะครับมันทำเบรกตรงนี้ไปแล้วคราวนี้แนวต้านอยู่ตรงไหนสี่หนึ่งสี่คุณก็ดูนะถ้าวันจันทร์ถ้าวันนี้ดาวโจนส์ไม่ได้แย่อะไรนะขออยู่เสมอตัว คนมี IRPC มีเฮนะครับอาจจะไปถึงสี่บาทกว่าเลย แต่ถ้าจะรู้หรือเปล่าอันนี้ไม่ได้เพราะมันมีสองยอดบอกไม่ได้จริงๆถ้ารู้ก็ก็ก็น่าจะจบแนวโน้มขาลงแล้วแหละอันนี้มันไม่ใช่จบนะอันนี้มันเป็นไซด์เวย์ ถ้าตรงนี้จะเป็นขาขึ้นรอบใหม่ แล้วคุณมาดู week นะ week จริงๆอ่ะตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าส่ง day ถวยกันนิดๆแต่ week ก็ไม่ได้แย่นะ เนี่ยทะลุเหมือนกันนะสี่หนึ่งสี่ถ้าถ้าจะไปเจอก็คงไปสักเกือบห้าบาทอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ตลาดมันเอาแน่นอนไม่ได้นะฮะดาวโจนส์สวิงสุดๆ เอส แอนด์ พี แย่มากๆไอ้ไม่ใช่ NASDAQ อย่างเงี้ย ดาวโจนส์ก็ไม่ดีมี เอส แอนด์ พี ที่ผมว่าคิดว่ามันยังดูสวยอยู่นะ แต่อเมริกาไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับคุณเล่นคุณไม่ต้องสนใจเขาหรอกแต่เวลาเขาลงเราก็ลงอ่ะเวลาเขาขึ้นเราอาจไม่ขึ้นก็ได้มันไม่ยุติธรรมเหมือนในโลกนี้ เออ ตอนนี้เซ็ตไทยแข็งมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าไม่ ไม่เหมือนหุ้นอื่นเซ็ตอื่นผมว่าในโลกเนี้ยเซ็ตที่ ตลาดที่สุดตลาดประเทศนะ ก็มีเซ็ตนิเคอิก็ใช้ได้นะนิเคอิก็ไม่ค่อยสวยเท่าไทยนะไซส์ เอ่อของเกาหลีก็โอเคนะฮั่งเส็งจีนนี่ตายไปตั้งนานแล้วนะครับ ฟิลิปปินส์อินโดก็ดีนะ เยอรมันนะผมไม่ได้ดูเยอรมันแต่เนี่ยอเมริกาแย่แล้ว ก็ระวังมันนะคือกลิ่นเลือดมันมาแล้วแหละแต่ไม่รู้มันจะหยดมาที่เราเมื่อไหร่นะ ก็รอดูให้ดีอันนี้ เอ่อ IRPC เนี่ยก็ตามสภาพไปก็ ก็ทำให้เป็นนิสัยแต่อย่างที่บอกนะสวยนะทรงเนี้ยแล้วขึ้นไปก็เอาไปขายข้างบน cut loss ตรงไหนตรงนี้นะไม่มีอะไรมากนะครับ สามเจ็ดสี่นะครับโยนทิ้งทุกราคานี่ บี จี ซี เนี่ยที่ผมบอกไปว่า เป็นหุ้นที่ อืม มัน break down trend line ไปแล้วนะครับ อืม อืมได้เป็นไรนี่ อ่ะ ลองดูมันมันจะมีเส้น trend line สองเส้นนะครับตรงนี้ ตรงเนี้ยเบรกมาแล้วนะกับตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง อืมเอาไปกันใหญ่เลย อ่า trend line ตรงนี้นะครับ กับ ตรงนี้ trend line ใหญ่ downtrend นะที่เป็นขาลงอันเนี้ย มีสองจุดนะถ้าคุณแล้วคือหลักการตีให้ได้สองเส้นขึ้นไปอย่างน้อยอันนี้อาจจะพลาดนิดนึงนะอันนี้ถือว่าโอเคนะ อาจจะพลาดอันนี้อันนี้เส้นนี้ไม่ต้องดูนะขี้เกียจลบแล้วคราวนี้มันเบรกตรงนี้ไปแล้ว ถามตามหลักการเราก็ต้องซื้อเป็นระบบของเราฮะแล้วถามน่าสนใจไหมน่าสนใจมาก แต่มันยังเยอะไปอยู่นะครับมันยังบอกว่าถ้าจะรอสักสิบสองบาทหกสิบถ้าได้นะ แต่จริงๆไม้หนึ่งเราควรจะมีตรงนี้ก่อนแล้วนะ เผื่อมัน <laughs> มันวิ่งแต่มันคงไม่วิ่งหรอกผมว่ามันจะต้องพักสักหลายวันนะ ดูวีคนะครับโอเคผมเปลี่ยนวีคเป็นสองชั่วโมงนะผมใช้สองชั่วโมงในการเล่น เนี่ย มันอยู่ overbought อยู่นะครับผมกะว่ามันจะลงมาสักเนี่ยสิบสองบาทหกสิบตรงเนี้ย ถ้าลงมาได้โอเค แต่ถ้าไม่ลงแล้วก็ก็มีไปนะครับ เรามีแผนหนึ่งแผนสองไว้แล้วไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้เนี่ย ตรงนี้สิบสองบาทหกสิบน่าจะลงมาถึงนะน่าจะ ลองดูนะครับอันนี้อย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นนะครับมันบอกว่ามันจบขาลงแค่นั้นเอง ลงมาเท่าไหร่ ลงมา สิบสามมกราโหลงมานั่นไงลงมาตั้งแต่สิบหกบาทยังสิบสองบาทเนี่ยสี่บาทนี่กี่เปอร์เซ็นต์นะ สิบหกคูณหก หก สี่เบาสี่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะลงจากตรงนี้นะครับ ลงมาเนี่ยลงมายาวนานแต่ถ้าจะเอาเป็นก้อนนะลงมา อ่าผมให้ดู week นะ ถ้าดูเป็น week ไม่เหมือนกันนะครับ week ก็ลงในตรงนี้นะครับยี่สิบแปดบาท สามปีแล้วไม่ขึ้นเลยนะเห็นไหมอ่าลงมากี่เปอร์เซ็นต์นะนี่ใช้ได้นะไม้บรรทัด ลงมาปื๊ดอ่ามาถึงต่ำสุดนะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นไงครับเจริญไหม หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะฮะลงมาหกสิบสี่คนติดอยู่ที่เกือบสามสิบตายครับ อันนี้หุ้นอันนี้มีเพิ่มทุนเลยนะจริงๆมันต้องมากกว่านี้แหละ ก็ก็อย่างที่บอกอ่ะ cut loss ยังไงก็ต้องมีนะไม่ว่าใหญ่หรือเล็กหุ้นอะไรอ่ะ cut loss หมดเลยครับเจ้าเขาไม่ปราณีกับคุณหรอก นี่ขนาดเป็นหุ้นใหญ่นะยังลงมา หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวอื่นเขาเซ็ตขึ้นเท่าไหร่ ตรงนี้มันเบรกกันคุณก็เล่นไปนะผมว่าเปขาตรงนี้นะเป็นผม สิบสามบาทสี่ไม้แรก สิบสามบาทเก้าแต่ถ้ามันหลุดตรงนี้ผมก็เลิกก็โยนทิ้ง cut loss ไปไม่มีอะไรนะ โอเคคราวนี้จะมีมีคนถามมาว่า กราฟอย่างที่บอกนะ คุณอะไรเนี่ยถามมาว่ามันใช้ได้ไหมก็อย่างที่บอกอธิบายไปแล้วลองดูนะมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่ว่า มันดีกว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าเชื่อถือได้ในหนึ่งถ้าคุณใช้นานๆคุณก็จะรู้ว่า มันใช้ได้เลยนะ มันอยู่ที่เราตีความแต่เราไม่ทำตามนั่นเอง อ่ะอย่างเอา BCG นี่กันสมมตินะสมมติว่าวันนี้ เมื่อ ห้าปีที่แล้ว ผมให้ดูอะไรนะ สำหรับผมนะ ตอนนี้ยังไม่เกิดนะเรานั่งเวลากลับไป อย่างเงี้ยสมมติมันเกิดอย่างเงี้ย อ่ะเริ่มแดงมาผมก็เริ่มมองแล้วอ่ะแปลกแล้ว นึกออกไหมครับ จุดทำยังไง เราตี trend line อย่างนี้นะครับหลุดตรงนี้เราโยนทิ้งไม้แรกนึกออกไหมครับถ้าคุณไม่โยนคนอื่นเขาก็โยนแล้วทำยังไงแล้วมีอีกจุดไหนจุดนี้เป็นแนว ขายหรือแนวรับหลุดขายตรงนี้ที่สองนะยี่สิบสี่จุดเก้าตรงนี้ นี่เห็นไหมครับแล้วเราก็เลื่อนมาเวลาผ่านไป อันนี้ก็ทำได้นะเวลาเล่นของเล่น อันนี้ อ่ะให้ดูนะครับ อ่ะเวลามันก็ผ่านไปในวีคนะ นะมันก็เลื่อนไปตึ๊ดๆๆไม่มีอะไรนะครับ เรื่องคุณจ้อยถามมาใช่ไหมมันเชื่อได้ไหม ผมตอบว่าไม่รู้เชื่อได้เปล่าก็แล้วแต่คนมอง มันก็เป็นแค่เครื่องมือนะคุณมีปืนคุณอาจจะไปยิงโจรยิงคนดียิงพระยิงอะไรก็ได้มันอยู่ที่คุณใช้ ที่ศรัทธาหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้ศรัทธาในข่าวผมเป็นคนขี้เกียจผมไม่อ่านข่าวผมก็เลยเชื่อพวกนี้มันง่ายดี แค่นี้เองไม่มีอะไรนะเนี่ยนะลงมา อ่าหยุดอ่าหยุดอ่าสมมติอย่างเงี้ย เนี่ย เกิดมาอย่างเงี้ย จุด cut loss คือตรงนี้นะครับ ยี่สิบสี่จุดเก้า แล้วตอนนี้เท่าไหร่ครับ สิบสอง บาท ไม่มีอะไรนะครับนี่จุดจุดจุดแรกเลยตรงเนี้ยจุดสัมผัสกันเนี่ย และอย่างหนึ่งถ้าคุณไม่ขายคุณก็ต้องขายตรงนี้ ยี่สิบจุดแปด นึกออกไหมครับ แล้วจุดซื้อตรงไหนเดี๋ยวผมทำให้ดูนะอ่ะหยุดหยุด จุดซื้อคุณไม่มีอะไรตรงนี้ นี่คือ week นะฮะ อันนี้ยาวๆนะ มันใช้ได้หมดแหละ จุดซื้อคือคือตรงนี้ นี่ ตรงนี้ที่จะเบรกตรงนี้ สิบเจ็ดจุดหก แล้วมันจะเป็นยังไง มันจะฟ้องไหม ฟ้องคือมันจะไม่เป็นตามที่ที่เราคิด อันนี้ถือว่าไม่ฟ้องนะฮะ ขึ้นไป แล้วเป็นยังไง อ่ะ หยุด จุดขายตรงไหน มันไม่มีอะไรมากนะครับ เนี่ย ตรงนี้ขาย คัดเรียก cut loss แหละ ตรงเนี้ยวันที่อะไรก็ว่ากันไป อ่ะ อันนี้ลบทิ้งไปเลยแล้วกันเนี่ย อ่าไม่เป็นไรครับดูดูดูไปเล่นๆนะเนี่ย ลงมาเห็นไหมครับ ก็เราก็ตีไป เห็นไหมครับ เราก็ตีอย่างนี้นะ เส้น trend line หลุดนี่เราก็ขาย พอเบรกเราก็ซื้อแค่นั้นเอง อันนี้เป็น week คือจะนานมาก แต่ระบบคือปัญหาคืออย่างนี้ เราไม่ทำตามมัน <laughs> เราจะดื้อ เวลาสังเกตไหม เวลาหุ้นขึ้น โอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ดีใจ แต่ที่ขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ขายอะ แต่คุณไม่ขาย สิบเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหม ทุนคุณต้องหนีตามวิธีที่คิด แล้วทำให้มันเป็นระบบ แล้วมันก็ผิดพลาดมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะ มีคนถามว่าผิดบ่อยไหม บ่อยมาก ก็ทำไง ก็ทำใจ มัน มันทำได้แค่นี้ครับ ผมไม่ใช่คนฉลาดอะไรมากมาย นึกออกไหมครับ มันก็ได้แค่นี้ แต่ถามว่าได้เงินไหม มันก็ได้ แค่แค่นี้เอง มันไม่มีอะไร โอเคนะ คุณจ้อยนะครับ ถามมาว่าอย่างนี้อย่างนี้เป็นยังไง โอเค ก็ไม่มีอะไรนะ วันนี้ที่ผ่านมา อันนี้คุณน้ำมนต์เขาถามมาว่า